48便はただいまより事前改札のご案内をいたします。
ก็ร้อนไม่รู้อ่ะ ปลาปะ วิวเนี่ยเรามาแวะตรง จุดพักรถนะคะ ทางไป
มาแวะตรงจุดพักรถ ทางที่จะเข้าไป
มัสสึโมโต
มัตสึโมโตะ
นะ
มาหาของกินดีวะ
ดูมีของกินเยอะแยะเลยนะไปโมจิองุ่นมัสกัดเนอะพี่หมดเนอะ
โมจิองุ่น
น่ากินจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองซื้อลองชิมดูดิ
เออลองซื้อลองชิมกันเนอะไปต่อค่ะ ตรงนี้ก็เป็นร้านขายขนมของฝากเนอะ ของทางญี่ปุ่นค่ะ ของขนมเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
ม่วง
นี่ก็มันหวานมันม่วง สั่งราเมงมากิน มีฟักทองด้วยอ่ะ น่ากินเนาะ เนี่ยมันก็เป็นบรรยากาศแถวที่ในตรง
มีกินไหม
แคนทีนตรงเนี้ย กินกันง่ายๆเนอะ
มีกินไหม
อ่ะพี่วัดกินอะไรคะ
นี่
อะไรอ่ะ
ข้าวหน้าหมูย่าง
อร่อยไหม
พอได้นะพอได้
ก็ไม่แพงเนอะ กี่บาท700 เยนป่ะ
800 800
แต่ละนี่เจส่วนเจบิวเจบิวกินอะไรลูกไม่ต้องเห็นหน้า เจบิวกินข้าวแกงกะหรี่ 1,200 เยนอ้าวหมูหายไปแล้ว อร่อยไหมครับ อร่อยเนอะ โรงแรมที่ Matsumoto นะคะมาดูกันค่ะ
โรงแรมอะไรครับ
จำชื่อไม่ได้โรงแรมเลยนะคะ
ออนยาโด โนโม ห้อง615นะครับผม
โอเค เข้ามาจะเป็นทางเข้าเป็นอย่างนี้เนอะ
เป็นห้องแบบไหนครับ
เป็นห้องแบบเหมือนเป็นเสื่อทาทามิเนอะสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีตรงนี้ก็เป็นเหมือนที่ใส่เสื้อผ้าวางแขวนผ้าเนอะ มีที่ล้างมือเล็กๆแล้วก็ เปิดประตูเข้าไป มาดูแล้ว ว้าวที่นอนน่านอนไหม แล้วก็มีมุมโซฟาด้วย
เป็นแบบ twin bed นะอันนี้
มีมุมโซฟาด้วยค่ะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเหมือนชุดยูกาตะอะไรอย่างงี้ให้เราชุดนอนเนอะใช่ไหม
อืม อืม
ชุดนอนให้เราใส่นอนได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเป็น ที่นี่เขามีออนเซ็นด้วยนะ เขาก็มีตะกร้าให้เราไปด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไปอาบน้ำได้เก๋ๆแช่น้ำร้อนค่ะ
อืม
อันนี้มาดูห้องน้ำห้องน้ำก็จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะแต่ที่นี่ค่อนข้างกว้างเนอะพี่หัวเราะกว้างไหม
ก็ใช้ได้นะ
กว้างเนอะก็แบบ มี shower สบู่ต่างๆก็เป็นของโพล่าหมดเลยอะ
อืม
ว้าว โรงแรมดีอะสวยมากเลยอะเดี๋ยวค่อยพาไปดูออนเซ็นเนอะถ้าเขาให้ถ่ายรูปก็หรือไม่ให้ถ่ายเนอะพี่วดเนอะ
เป็นบ่อรวมน่าจะได้ตอนไม่รู้เดี๋ยวถามเขาอีกที
ไม่น่าให้เนอะ ได้ค่ะแล้วคุยกันเจอกันค่ะ ที่โรงแรมนะคะตอนบ่าย3 โมงถึงกี่โมงนะ5 ทุ่มเหรอเขาจะมีเนี่ยชากาแฟให้กินฟรีด้วยมาดูกัน มีอะไรให้กินบ้าง นี่ก็มีเป็นชาร้อนทั่วไปนี่ก็มีกาแฟเนี่ยมีกาแฟชาเขียวเดี๋ยวจีลองกดให้ดูอันหนึ่งนะ
มีโกโก้ไหม
โกโก้เหรอโกโก้ก็น่าจะมีจีลองชาเขียวนะ
อันนี้ hot มัทฉะ
Hot green tea ใช่ไหม hot matcha ได้มาแล้วค่ะ
โอ้โหน่ากินอร่อยไหมครับ
น่ากินเนอะ
โอเค สาธารณะเนอะ
ไหนเดินไปเที่ยวเลยค่ะ
อยากให้ มาเที่ยวปราสาท Matsumoto มาเย็นไปหน่อยพระอาทิตย์จะตกแล้ว
แต่ก็สวยเนอะ
สวยดีสวยดีวันนี้ฟ้าสวยอากาศแจ่มใส
หนาวไหมหนาวไหมอากาศหนาวไหม
กำลังเย็นสบายหน่อยหนาวหนาวหนาว
หนาวเนอะ
เย็นดี ประมาณ11องศา
มากินข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้เรามากินที่ร้านตรงนี้นะคะ จะอยู่ใกล้ๆโรงแรม Matsumoto Tourist Hotel มันจะเป็นร้านขายอาหารเป็นเซตอะไรอย่างเงี้ย ราคาไม่แพงอร่อยถูกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสั่งข้าวหน้าเนื้อ ชาบูอะไรอย่างเงี้ย ไก่นัมบังค่ะ อร่อยอิ่มแบบจานใหญ่เวอร์ จบทริปวันที่1แล้วนะคะ มาดูกันว่าพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวไหนกันบ้าง ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ